ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้มาดูกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับเด็กๆ และเยาวชนกันบ้างนะคะ เป็นการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถที่จำเป็นสำหรับยุคนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปดูจากทางธนาคารไทยพาณิชย์เลยค่ะ ล่าสุดนะคะจัดกิจกรรม พัฒนาทักษะและความสามารถเยาวชนค่ะ เปิดรับสมัครเข้าร่วมแข่งขันโครงการ กล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 18 ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ขอเชิญสถาบันการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช นะคะรวมส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันโครงการ กล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 18 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้แสดงศักยภาพ เพิ่มพูนทักษะความรู้ แสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์ และรู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณลักษณะสำคัญของเยาวชน 4 ด้านนะคะ ประกอบไปด้วย การคิดแบบวิจารณญาณหรือว่า critical thinking การสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่า communication การทำงานเป็นทีมค่ะ collaboration และความคิดสร้างสรรค์ creativity นะคะ รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึก และความเป็นพลเมืองดีต่อสังคมส่วนรวม เป็นทั้งคนดีและคนเก่งนั่นเองค่ะ การแข่งขันนะคะแบ่งเป็น 2 ระดับการศึกษาค่ะ ได้แก่ระดับประถมศึกษา แข่งขันสร้างสรรค์จินตนาการผ่านศิลปะ และระดับมัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช แข่งขันโครงงานเพื่อยกระดับชุมชนไทย ตามแนวทาง ESG ค่ะ โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอเชิญสถาบันศึกษานะคะ จัดทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยสามารถศึกษาคู่มือ เตรียมความพร้อม และสมัครได้เลยนะคะ ตามหน้าจอค่ะสแกนเดอร์หรือว่าทางเว็บไซต์นะคะ กล้าใหม่ใฝ่รู้ พลเมืองดี .com ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปถึง 15 สิงหาคม หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทาง Facebook Fanpage SCB Challenge กล้าใหม่ใฝ่รู้ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่เปิดโอกาสค่ะให้น้องๆนั้นสามารถที่จะมาพัฒนาทักษะนะคะ เพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์ และก็ได้โชว์ผลงานที่ตัวเองมีศักยภาพในการที่จะถ่ายทอดออกมาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันไปได้แล้วค่ะ